สวัสดีค่ะ อยู่กับเบญจาค่ะที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ Channel นะคะ ก็คลิปนี้นะคะขออนุญาตแปลกแหวกแนวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าคลิปก่อนๆหรือว่าคลิปที่ผ่านมาของน้องเบนเนี่ยจะนำเสนอในส่วนของรถ Eco Car ซะส่วนมาก แต่ว่าไม่ได้ลบเลือนไปจากคอนเซปต์เดิมนะคะก็คือสวยถูกดีนะคะ คันนี้ราคาถูกมากๆ ต้องเน้นย้ำว่าราคาถูกมากๆ ถูกเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งราคาเลยนะคะ 529,000 บาทค่ะ บางคนบอกโอ้โหน้องเบนมันไม่ได้ถูกนะ 529,000 บาท ถูกมากเลยนะคะ ถ้าเทียบกับ 1 ปี เทียบปี เทียบสภาพ เทียบไมล์เทียบออปชัน เทียบทุกอย่างเลย รถคันนี้ถูกมากค่ะ ถูกมากๆ 529,000 บาท ถ้าเทียบกับรถยี่ห้ออื่นละกันเนาะ ยี่ห้ออื่นละกัน อย่างน้อยคุณต้องกำเงินในมือ 7-8 แสนบาท ถึงจะได้ออปชันหรือความพิเศษของรถ ประมาณเท่านี้นะคะ ข้างหลังเนี่ยไม่บอกก็รู้นะคะว่าเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะคะ หลายคนอาจจะแบบรู้แล้วแหละ รู้แล้วแหละนะคะ เดี๋ยวน้องเบนมาเดี๋ยวจะพามารีวิวนะคะ มาเจาะลึกว่าเอ้ยข้างนอกภายนอกตัวรถเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้าง ออปชั่นภายในเขาให้อะไรมาบ้าง เพราะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเล่น น่าใช้ น่าหามากๆ กับราคานะคะ ราคามือแรกนะคะคันนี้นะ มือแรกจะอยู่ที่ 989,000 บาท วันนี้ น้องเบนขายที่ 529,000 บาท เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ รถปี 17 ไมล์วิ่งมาแค่ 80,000 กว่ากิโล จะ 80,000 เท่าไหร่ เดี๋ยวน้องเบนพามาดูนะคะ นี่ต้อนรับเข้าสู่นะคะ Chevrolet Colorado นะคะ ชุดแต่งพิเศษ High Country 2.5 นะคะทุกคน คันนี้ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ เกียร์ออโต้นะคะทุกคน สีแดงสวยมากๆนะคะ เป็นสีแดงที่เขาเรียกว่าเป็นสีแดงสดเนาะ แดงเลือดนก แดงแบบสดจ๋าปี๊ดเลยแหละคันนี้นะคะ นี่ คันนี้เป็นตัวรุ่นท็อปนะคะ เป็นรุ่นพิเศษเลยนะคะ จะเห็นว่าในส่วนของด้านหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าเปลี่ยน minor change มาให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว สวยมากมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า ในส่วนของไฟหน้านี่มีไฟ daytime running light มาให้ด้วยนะคะ เวลาที่เราเปิดมาเนี่ยมันจะ ปุ๊บตรงนี้มาให้สวยมากๆเลยนี่ สีแดงสวยมากๆ กระจังหน้าของเขาเนี่ยมีลูกเล่นให้เยอะแยะมากมายนะคะ มีทั้งสีโครเมียมและสีดำตกแต่งมาแบบสวยงาม ตาโลโก้สัญลักษณ์ของเขาก็มองเห็นเด่นชัดมาแต่ไกลนะคะ ใครที่ กำลังมองหามือแรกน้องเบนมั่นใจว่าไม่มีแล้วแหละเนาะก็อย่างที่รู้กันนะคะ มาในส่วนของยางนะคะ ยางเนี่ยคันนี้รถปี 2017 นะคะผ่านมาแล้วประมาณ 5 ปี 6 ปีในการใช้งานนะคะ แต่คุณไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเราเปลี่ยนมาให้ใหม่นะคะ เป็นยางใหม่ใหม่เท่าไหร่นะคะ ใหม่ชนิดแบบว่ายางปี 2022 นะคะทุกคน 2022 นะคะ ใครออกคันนี้ไปนี่หายห่วงไปได้ทุกที่นะคะ ปลอดภัยทุกเส้นทางในส่วนของซุ้มล้อเนี่ยอยากให้ดูว่าสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะคันนี้ ขอบนะคะเขาเรียกว่าล้อแม็กอลอยขอบ 18 นะคะคันนี้จะเป็นล้อแม็กแบบ ข้างหน้าจะเป็นเงานะคะ ด้านในจะเป็นสีดำนะสวยมากๆเลย ทุกอย่างเนี่ยเป็นชุดแต่งพิเศษของเขาสเปคเดิมจากโรงงานนะคะคันนี้ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มจะเห็นว่ามีบันไดข้างมาให้นี่เลย สายแบบลุยๆ สายแบบ แคมปิ้งเนี่ยต้องชอบนะคะคันนี้ราวหลังคามาให้นี่นะคะ กระจกมองข้างเป็นสีโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ คันนี้เป็นรถ 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูง สวยมากๆ คุ้มไม่คุ้มรอดูได้เลยนะคะ กับเชฟโรเลตคันนี้ ชุดแต่ง High Country ของเขานั่นบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ มีสัญลักษณ์ของ High Country มาให้นะคะ สีแดงมาพร้อมกับ sport bar นะคะ สีแดงเหมือนกันนะคะ สดจริงๆนะคะ สีนี่สีเดิมจากโรงงานนะคะ สดมากๆเลยนะคะ ไฟท้ายของเขาเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะทุกคน มีตาสัญลักษณ์มาให้นะคะ เป็น4ประตูที่สวยมากๆเลย ด้านหลังของเขาเนี่ยอยากให้ดูนะคะ ว่าด้านหลังของเขาจะเห็นตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่กล้องมองหลังมีมาให้นะคะ กล้องมองหลังมีมาให้ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ 4 จุดนะคะ 1 2 3 4 คุณไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะ ทุกคน หายห่วงมากๆนะคันนี้เพราะความปลอดภัยให้มาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ อย่างที่น้องเบนบอกว่าแบรนด์อื่นเนี่ยคุณต้องกำเงินประมาณ 7-8 แสนถึงจะได้ ออปชันที่เยอะขนาดนี้ ในส่วนของน้องเบนเองเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กสามารถขับคันนี้ได้สบาย เพราะอะไรนะคะ เพราะเป็นเกียร์ออโต้นะคะทุกคนเกียร์ออโต้ขับง่าย ความปลอดภัยก็ให้มาเยอะคุณไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของความปลอดภัยคันนี้ สวยมากๆเลย รอบคันของเขาเนี่ยก็สวยมากๆเลย ยางนี่เราเปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะ ปี 2022 ยางใหม่มากๆ รถ ล็อกนะคะ นี่รถล็อก แต่เราจะมีวิธีการยังไงให้มันเปิดก็แค่เปิดกุญแจแหละ แต่เขาจะมีลูกเล่นมากกว่านั้นอีกนะคะ ทุกคน เขาสามารถที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์ หรือเปิดกระจกขึ้นเปิดกระจกลงในขณะที่เราอยู่ห่างจากตัวรถนะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเมื่อกี้เราจะเห็นว่ารถมันล็อกอยู่นะ แล้วทีนี้ว่าน้องเบนเนี่ยอาจจะไปคาเฟ่ไปห้างไปนู่นไปนี่ แต่อยากได้ความแบบอุ๊ยร้อนมากเลย อยากเข้ามานั่งบนตัวรถแบบเย็นๆนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ปลดล็อกนะคะทุกคน แล้วก็ กดล็อกนะคะ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะคะ นี่เห็นไหมบอกแล้วคือเราสามารถที่จะสตาร์ทรถโดยที่แบบว่าเอ้ยยังไม่ได้เข้าไปนั่งในตัวรถนะ คือแบบสตาร์ทเย็นๆไว้รอสบายๆอย่างนี้นะคะ นี่แล้วก็มา แต่เวลาในจังหวะที่เราจะเข้ารถนะ ทุกคนเราต้องกดปลดล็อกอีกทีนึงนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นระบบ save ความปลอดภัยให้กับเรา นี่นะคะ เราก็สามารถที่จะเข้ามาในตัวรถได้แล้วนะคะ ปุ๊บ ถ้าเกิดว่าได้เข้ามาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตนำเสนอในส่วนของด้านในเลยแล้วกันนะคะ พอเราเข้ามานะคะกุญแจจะเห็นว่าเอ้ยยังอยู่นี่นะคะแล้วก็เสียบเข้าไปเลยค่ะทุกคนเสียบกุญแจรถแล้วก็เปิดใช้งานได้ตามปกตินะคะ แต่ว่าถ้าเราจะดับเครื่องเราก็แค่ดับเครื่องหมุนกุญแจเข้าหาตัวเอง ใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะทุกคนใช้งานง่ายออปชั่นเยอะ ความปลอดภัยให้มาค่อนข้างเยอะ มาดูกันนะคะ มาอย่างที่น้องเบนบอกนะคะว่ารถปี 2017 ตัว Chevrolet High Country ตัวนี้ 2.5 นะคะ 180 แรงม้าเกียร์ออโต้ขับง่ายมากๆเลย อย่างผู้หญิงน้องเบนเนี่ย ขับคันนี้บอกเลยว่าเท่สุดๆเลยนะ เลขไมล์คันนี้ก็น้อยมากนะคะ 84,940 กิโล แค่นั้นเองนะทุกคนกับรถปี 2017 เฉลี่ยในการวิ่งแล้วมันถือว่าน้อยมากๆ น้องเบนได้เข้ามานั่งแล้วก็ได้เข้ามาลองเล่น บางส่วนแล้วจะบอกว่าใช้ง่ายมากๆทุกคน อันนี้เขาติดฟิล์มไว้ นี่ภาษาไทยค่ะ กดตกลงไปได้เลยนะคะ ตรงนี้ลองเล่นดูแล้วอู้เล่นง่ายมากๆเลย มาหน้า home นี่ คือมันใช้ง่ายอ่ะทุกคน น้องเบนลองเปลี่ยนวันที่อะไรเรียบร้อยแล้ว ใช้ง่ายมากนี่ ถ้าเราอยากตั้งค่าอะไรเราก็แค่เข้ามานะคะ นี่ สามารถเลื่อนได้ คือมันใช้ง่ายอ่ะ น้องเบนลองใช้แล้วใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ จอตรงนี้ และในส่วนของออปชันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องเสียงนะ ตรงนี้เขาก็รองรับ Apple CarPlay ทำได้หมดทุกอย่างเลยนะ ตรงนี้พวกบลูทูธไม่ต้องห่วง คือเชฟเนี่ยเขาให้มาค่อนข้างในเรื่องของออปชันเยอะมากๆนะ เท่าที่น้องเบนเห็นนะ แล้วก็ในส่วนของแอร์ในส่วนของระบบอื่นๆเนี่ยก็เป็นแบบออโต้นะคะ จะเห็นว่าในส่วนของแอร์เนี่ยเห็นไหมคะ ตรงนี้เขาจะมี เขาเรียกว่าเป็นอุณหภูมิบ่งบอก ตรงนี้อุณหภูมิภายนอก ตรงนี้อุณหภูมิภายในนะคะ ทุกคน ใช้ง่ายเนาะทุกคน ออปชันก็ให้มาค่อนข้างที่จะว่าเหลือล้นมากๆเลย อย่างที่น้องเบนบอกนะคะ ต่อไปในส่วนของความปลอดภัยค่ะ นี่เลยนะคะ จะเห็นว่าสัญลักษณ์ต่างๆ ภายในตัวรถตรงนี้ใช้งานได้ตามปกตินะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เป็นเมื่อไหร่ที่เราขับรถแล้วมันออกนอกเลนตรงนี้ เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้บอก แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบก็สามารถปิดไว้ได้นะคะ เตือนกันชนหน้านะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราขับไปแล้วแบบเราใกล้วัตถุ ข้างหน้าเนี่ยมาก มันก็จะเตือนขึ้นมาตึ๊ดๆๆทางลงลาดชันทางขึ้นนี่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นช่วยในเรื่องของแบบ ลื่นไถลนะคะ ทุกคนคือออปชัน ต่างๆของเขาเนี่ยให้มาเยอะมากๆ อย่างที่น้องเบนบอกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะกับรถคันนี้ เราจะบอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำได้รถ4ประตูยกสูงแต่งมาสวยๆเท่ๆแบบนี้ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยครบทั้ง2ด้านเลยนะคะ ทุกคนสามารถใช้งานได้แบบอุ้ยจุใจมากๆเลย ในส่วนของลูกเล่นต่างๆ ตัวนี้จะเป็นพวกไฟปรับพวกไฟออโต้ไฟหรี่สูงไฟอะไรอย่างเงี้ย นี่อยู่ตรงนี้ใช้งานได้สะดวกนะคะ ชุดแต่ง High Country ของเขามีให้มาหมดนะ สัญลักษณ์ของ High Country เนี่ยตกแต่งมาให้สวยหมด ด้านในมาพูดในส่วนของด้านในกันดีกว่านะคะ ด้านในของเขาเนี่ยเป็นเบาะหนังนะคะ ทุกคนเบาะหนังของ High Country นี่มีตาสัญลักษณ์มาให้สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แบบอันนี้มันเป็นด้ายนะทุกคนด้ายสีน้ำตาล แต่ว่าเบาะของเขาเนี่ยเบาะหนังสวยมากๆเลย เกียร์ออโต้อย่างที่น้องเบนบอกนะคะ นี่มีที่พ่วงปลั๊กไฟมาให้ 2 จุดสบายมากๆ ตรงกลางนี่มีที่ใส่แก้วน้ำมาให้นี่แก้วน้ำน้องเบนใหญ่ขนาดนี้ก็สามารถใช้ได้นะ เป็นผู้คือแบบ รถคันนี้น่าใช้มากๆเลยนะ เพราะว่าลองใช้แล้วรู้สึกว่าชอบมากนะ ไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังแล้วน้องเบนจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องค่ะไป ปิดกุญแจก่อน <coughs> ถือกุญแจไว้เพราะว่าเราจะมี ออปชันอีกหนึ่งอย่างที่เราจะมานำเสนอกันนะคะ มานี่ด้านหลังของเขานะคะ อย่างที่บอกว่าเป็น4ประตูกว้างมากๆเลยนะ ด้านหลังของเขานี่นั่งได้3ที่นั่งแบบ สบายๆอ่ะคนตัวใหญ่ตัวสูงก็นั่งได้แบบสบายๆ ดูดิล่ะ เบาะมันนุ่มมากๆเลยนะทุกคน อุ้ยมีที่พักแขนด้วยทุกคนคือทำมาได้แบบว่ามันเหมือนรถเก๋งแต่มันไม่ใช่รถเก๋งแต่มันเป็นรถกระบะ4ประตู ที่สามารถอำนวยความสะดวกให้เราได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยออปชั่นเยอะ พวกความปลอดภัยก็เยอะนี่นะคะทุกคน และรถสมัยนี้ทุกวันนี้นะคะเขาจะเก็บรายละเอียดมาค่อนข้างดีจะเห็นว่าทุกจุดของเขาเนี่ยมีที่ล็อกคาร์ซีทมาให้สำหรับเด็กเนาะใครที่มีลูกมีหลานอย่างเงี้ยความปลอดภัยความหายห่วงตรงนี้ได้เลยนะคะ กับเชฟโรเลตคันนี้เบาะสีดำทำความสะอาดง่ายเป็นเบาะหนังอีกค่ะทุกคน น่าซื้อน่าใช้น่าหามากๆเลยนะรถมือแรกไม่มีแล้วนี่ทุกอย่างนะคะคันนี้คือสวยเดิมหมดทุกอย่างเลยนะสีแต้มเดิมจากโรงงานนะคะอยากให้เห็นว่ามันเดิมๆนะคันนี้ ไปดูในส่วนของฝาห้องเครื่องกันดีกว่า ฝากระโปรงเดิมๆทุกอย่างเดิม มันสูงเนาะ อึส <laughs> ถึง มา
ก็พยายาม
โอ้ย <laughs> มาในส่วนของห้องเครื่องกันค่ะทุกคนมา แล้วน้องเบนจะพาดูใกล้ๆนะคะนี่ห้องเครื่องคันนี้ยังสวยยังเนี้ยบเนาะอย่างที่น้องเบนบอกว่าคันนี้นี่สภาพมันไม่ได้ต่างจากป้ายแดงนะทุกคน สภาพมันยังใหม่มันยังสวย คันนี้คือน่าใช้มาก เครื่องเดิมทุกอย่างนะคะฝากระโปรงเดิมนะคันนี้เดิมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแก้มข้างเดิมเดิมทุกอย่างนะคะคันนี้ คือจริงๆมันเดิมทุกอย่างแหละแต่ว่าน้องเบนเนี่ยไม่รู้ว่าจะบอกว่ายังไงว่ามันเดิมนี่ แต่คืออยากให้รู้ว่าทุกอย่างมันสวยมันแจ๋วไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในออปชั่นทุกอย่างคันนี้มันให้มาเต็มมากๆคันนี้นี่เครื่องยนต์ 2.5 นะคะเครื่องดีเซลเนาะ จัดไปจุๆเลย180แรงม้าสายลุยนะคะสายลุยน่าจะชอบคันนี้ขับลื่นดีนะคะทุกคนเหยียบทางไกลได้แบบสบายๆเลยนะคะ ใช้งานได้น้องเบนว่าถ้ารถ4ประตูนี่มันใช้งานได้หลากหลายนะอเนกประสงค์ดีนะคะทุกคนก็ นั่งคนนั่งก็นั่งได้เยอะจุของด้านหลังก็สามารถที่จะจุของได้นะคะ อีกหนึ่งออปชันนะคะที่น้องเบนจะนำเสนอเนาะก็คือว่าในขณะที่เราจอดรถตากแดดนานๆแล้วเราอยากที่จะระบายความร้อนให้กับตัวรถนะคะนั่นก็คือการลดกระจกลงนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ในรถล่ะเราอยู่แบบข้างนอกแบบขี้เกียจอย่างเงี้ยนะคะทุกคนเราก็สามารถที่จะนี่เลยนะคะจากรีโมทอันเดียวนะทำยังไงนี่นะคะน้องเบนสาธิตให้ดูกดปุ่มล็อกตัวนี้นะคะปลดล็อกเนาะปลดล็อกแช่ไว้นะคะทุกคนนี่ ปุ๊บ เห็นปะนี่นะคะ มันก็จะสามารถที่จะระบายความร้อนได้แล้วเนาะก็คืออันนี้ทำที่แบบว่าเอ้ยเราจอดอยู่บ้านนะอย่าไประบายความร้อนที่แบบว่า <laughs> คนพลุกพล่านนะแล้วก็สมมติว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยฝนก็ตกแล้วกำลังครึ้มเลยเนี่ยเราอยากปิดกระจกทำยังไงนะคะก็นี่เลยนะคะปลดล็อกเอ้ยไม่ใช่ล็อกนะคะก็กดล็อกเนาะแช่ไว้เหมือนเดิมค่ะทุกคน เรียบร้อยนี่นะคะทุกคนออปชันที่แบบว่าน่าเล่นน่าใช้ที่น้องเบนบอกว่าคันนี้มันสุดของที่สุดเลยนะคันนี้นะคะกับราคา 529,000 บาทกับ Chevrolet Colorado นะคะตัวนี้ 2.5 นะเป็นตัวชุดแต่ง High Country เป็นตัวรุ่นท็อปสุดเลยนะคะกับ 180 แรงม้าสายลุยนี่ชอบมากๆเลย ฟรีดาวน์คันนี้เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ 6,700 บาทนี่ 4 ประตูยกสูงรุ่นท็อปออปชั่นเยอะคันนี้นะคะใครที่สนใจนะโทรหาน้องเบนเลยนะคันนี้น่าจะอยู่ไม่นานนะคะ 094-109-1164 นะคะเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะใครไม่อยากไลน์โทรมาหรือว่าใครไม่อยากโทรแอดไลน์มาพูดคุยกันนะคะออปชั่นอันไหนที่แบบว่าจุดไหนจุดไหนแบบน้องเบนถ่ายให้พี่ดูหน่อยได้เลยนะคะเอกสารในการออกรถไม่ยุ่งยากนะอาชีพไหนก็สามารถออกรถได้เลยนะคะข้าราชการเกษตรกรพนักงานประจำฟรีแลนซ์ได้หมดนะคะปรึกษากันได้ตลอดเลยนะคะหรือว่าใครที่อยากมาดูนะคะคันจริงว่าจะสวยขนาดไหนนะคะที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะต้อนรับทุกท่านเลยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้น้องเบนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะคะขอฝากไว้ด้วยนะกับสีแดงแรงฤทธิ์คันนี้สวยมากๆคุ้มมากๆสุดจริงๆนะคะคันนี้ไปแล้วค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย